จะสั่นให้ไอ้กิจอันเจ้าบอกว่าให้ผมมาเฮ็ดก็ได้ดอกสั่นให้ไอ้กฤษณาซะอู้พี่บ่อยากผิดคำบอกเพิ่นกับเพิ่นแม่บักหลาซั่นดอก
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง ออกมาร้านกาแฟแต่เช้าจ้ะมื้อเนี่ย
เอาคือว่าน้องเนยไข่
เป็นหวัด
ดีขึ้นไป
ออกมาร้านกาแฟแต่เช้าพี่น้องบรรยากาศกะ เย็นลงจ้า <coughs> มาแต่เช้า เพื่อนนั่นตัดหญ้าแล้วๆพี่น้องสามเท่าเมื่อวานนี่ ตัดได้แล้วจ้า ร้านกาแฟ เข้ามาได้ได้อจ้า ผู้ใดผ่านไปผ่านมา เข้ามาได้จ้า แม่ค้าก็พร้อมแล้วล่ะจ้าผู้ใดมีลูกค้าเข้ามาแล้วเด้อพี่น้องมื้อเนี่ยยายหนุ่ยลืมทายให้เบิ่งลูกค้าเข้ามาแต่เช้าเลยมื้อเนี่ยยายหนุ่ยมาแต่เช้าลูกค้าน้ำก้นยายหนุ่ยมาแม่พี่น้องยายหนุ่ยเป็นนางกวักสั้นดีเลย <laughs> เออยายหนุ่ยต้องมาซุมื้อซั่นน้องเตยว่าแม่ค้าสวยๆแล้วงั้นเนยเงยหน้าขึ้นแน่แม่ค้าสวัสดีจ้า
จ้า เก็บของเก็บของอยู่เด้อ
เก็บของเก็บของอยู่สั่นพี่น้องยายหนุ่ยสิพาเบิ่งอันเพิ่นตัดหญ้าแล้วๆเนาะพี่น้องมื้อเนี่ยสร้างไฟกะเพิ่นไปซื้ออุปกรณ์อยู่จ้าเพิ่นบ่ทันได้เข้ามาเด้อมื้อเนี่ยเด้อเบิ่งผลงานผู้เฒ่าตัดหญ้าก็เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เรียบเรียบร้อยดีอยู่ดอกจ้าสะอาดพี่น้องรอสร้างไฟเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวเนาะเข้ามาได้เด้อจ้าเข้ามาได้ ยินดีต้อนรับทุกท่าน กาแฟวิ่งว่าวกาแฟโบราณ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพในเด้อพี่น้องเด้อเที่ยวฮ้อนเที่ยวหนาวยันเลยก็เป็นหวัดอยู่ดอกจ้าเนาะเรียบร้อยดีจ้าเรียบร้อย <coughs> หญ้าบ่มีปีใหม่มากางเต็นท์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดว่างก็มาเด้อพี่น้องบ่มีหม่องไปก็แวะมานี่เด้อจ้าพูดอ่ะมีฮอดสาวน้อยเพชรบ้านแพงพอพี่น้อง <laughs> ป้ายป้าย ไอ้หน่อยมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ น้องเตยก็คือสิอัปเดตให้เบิ่งแล้วล่ะ เมื่อวานนี่ ไอ้หนุ่ยหัวตะออกมามื้อเช้านี่ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายหนุ่ยหัวล้านช่องน้อยๆ ขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายหนุ่ยหัวล้านเนาะพี่น้องเนาะ ช่องน้อยๆของยายหนุ่ยก็ สิ คอยถ่ายคอยอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจ ที่มีให้ยายหนุ่ยหัวล้าน ด้วยดีตลอดมาเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆขอบคุณสำหรับกำลังใจจ้า ร้านกาแฟวิ่งว่าว เปิดให้บริการทุกวันเลยจ้าเด้อ ซื้อตอนใดขายตอนนั้นพี่น้อง <coughs> บรรยากาศดีจ้าลม มื้อนี้อุณหภูมิก็ลด มื้อเช้าก็สิบเก้าองศาอยู่น้องพี่น้องเนาะกำลังดี ถึงสิบ่เย็นหลายกะ อากาศก็ดีเนาะพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันในเด้อจ้าเด้อ
ข้าวอะไรน้อยกินกาแฟเขาถ่า
เออกินกาแฟกับบ่ท่าอันเจ้าของร้านเพิ่นเด้อพี่น้อง ลอยมาเจ้าของร้านมาแต่เช้าหลายเจ้าของร้านเพิ่น โอ้ย ขนมอยู่ทั้งพี่พี่น้องยายนุ้ยยายนุ้ยพลาดแล้ว <laughs> เออยายนุ้ยฟ้าวหลาย ย่านเจ้าของกาแฟเขามาเห็นเนาะได้ฟ้าวสงฟ้าวกินเนาะ <laughs> เออยายนุ้ยฟ้าวคัก
ครับว่าไงครับ ครับ
อืม
ชาเขียว เสียบไปส่งใส่ค่ะขึ้นเงินไหลแท้
ลูกค้า ลูกค้าโทรมาพี่น้อง
พอได้ขายพอได้ขาย พอได้ค่าปลาทูมือละสองสามร้อยเงินนี่ละ
นี่ได้อล่ะ ทาน
เนี่ยมันมันดันนะอยู่ในที่เพื่อนลูก เออเพื่อนให้ย้ายก็เลยได้ย้ายลูกมันมันเกะกะเพื่อน
อืม
เพราะว่าเพื่อนเอารถไถลงมื้อนั้นเพื่อนเอาลงบ่ได้เพราะสายไฟมันย้อน พาดอันนั้นเพื่อน
อืม
อยากเลยต้องย้ายออกลูกย้ายออกแล้วก็แล้วเดี๋ยวไปสร้างเขาไม่ย้ายออก
สร้างเขาก็สิมามื้อนี้แล้วแม่นเด้อ
เออสร้างมามื้อนี้ละ อิหยังก็ลูก
พี่น้อง
อเมริกาโน่จะจะแก้วบ่
<laughs>
เอาเอาเดี๋ยว เดี๋ยวขอตีครีมชีสจากแป๊บนึงก่อนครีมชีสเบิด ครับผมครับ ฮะ อัน อันใดก็ บอบอตีลูกค้าแต่ว่าตีครีมชีสไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ แช่อันตู้เย็นแช่ถังน้ำแข็ง
ติดลูกค้านี่ล่ะ
ตีลูกค้ายายนุ้ย เอ้ยยายนุ้ยหัวล้าน
ยายนุ้ยหัวล้านมาแต่เช้า
น้องเจียวอยู่ไหน
น้องเต้น้องเจ้อยู่บ้าน อ่าติดลูกค้ายายนุ้ยนี่ล่ะ ยายนุ้ยมาลูกค้าก็มานำ
โอเคโอเค
มาพี่น้อง แอดบอลโทรมาถามข้าวนาเตยเขา แอดบอลสิมาปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สิมา
เอ้าเมื่อกี้ย่างไปว่าเสียวทิชชู่เลยนะตายละ ไม่ได้ละ
มากางเต็นท์ ปีใหม่มา ตุ่มมาโฮมกันอยู่นี่อยู่นี่เด้อจ้า <coughs> ทุ่งนาคำมอดเด้อจ้าเด้อ เออทุกปี ผู้ใดสิมาก็มาได้เด้อจ้า
ร้านกาแฟเปิดที่เราได้ด้วยเหรอ
ร้านกาแฟก็เปิดตลอดคันปีใหม่เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้อง
มารถขันเปิดขันเปิดว่าหลับก่อนนะ พี่น้องมาส่งเอาเด้อ
มาเข้าดาวกันเด้อพี่จ้ามาเข้าดาวกันเด้อปีใหม่พี่น้องเอ้ย
เปิดไว้ดีละ อีนี้เขาเปิดไว้เลยเหรอ
เปิดไว้เลยจ้า มาชมบรรยากาศ ยามแลงกันเนาะพี่น้องเนาะว่าลมพัดวีวี เย็นดี เย็นดีพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านน้ำเนเด้อจ้า ลูกค้ามีมาเรื่อยๆจ้า พอได้ขายพอได้ค่า ปลาทูเค็ม สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายนุ้ยน้ำแน่ฝากช่องน้อยๆของยายนุ้ยหัวล้านนี่เด้อจ้า ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุก การกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า